วันนี้ผมจะเริ่มต้นวันด้วยความรู้ที่ว่า แนวความคิดที่จะทำให้ธุรกิจเติบโต ประสบความสำเร็จนั้นควรจะเป็นอย่างไรครับฮวนเอนริเกสกล่าวว่า ชีวิตธุรกิจในปัจจุบันและอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว หากใครเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ทัน จะต้องสะดุดล้มลง ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่เตรียมตัวได้ดีก็จะได้รับผลพวงของการดำเนินไปอย่างล้นเหลือ ซึ่งก็คือการเจริญเติบโตนั่นเอง
ครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ
การทำธุรกิจให้เจริญเติบโตต้องมีความคิดสร้างสรรค์ โดยฐานของความคิดสร้างสรรค์นี้ คือความรู้ในเทคโนโลยีที่มีประสบการณ์เป็นตัวสนับสนุน ความรู้อะไรล่ะที่สำคัญฮวนเอนริเกส ผู้เขียนหนังสือ As the Future Catch You กล่าวไว้ ขอนำสรุปว่า ความรู้ที่ส่งเสริมให้บุคคล ธุรกิจ และองค์กรเจริญเติบโตนั้น ได้แก่ความรู้ 6 อย่าง คือ 1. ความรู้เรื่องข้อมูลและการอ่านข้อมูล 2. ความรู้เรื่องการสื่อสารข้อมูล 3. ความรู้เรื่องการประมวลผลข้อมูล ซึ่งความรู้ทั้ง 3 อย่างข้างต้น ต้องมีความชำนาญทางด้านภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ 4. ความรู้เรื่องเทคโนโลยี เช่น AI 5. ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์และการใช้งานได้คล่องแคล่ว 6. ความรู้เรื่องการติดต่อสื่อสาร โทรคมนาคมทันยุคอยู่เสมอ เช่น โซเชียลมีเดียเป็นต้น
ครับ เข้าใจครับว่านี่คือความรู้สำคัญที่มีผลมากต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินธุรกิจ และการสร้างนวัตกรรม ยุคใหม่นี้คนที่ขาดความรู้ 6 อย่างที่กล่าวมา จะสูญเสียโอกาสในการเจริญเติบโต ถึงแม้ว่าพวกเขาจะผลิตสินค้ามากขึ้นเท่าใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ถึงแม้ว่าผู้นำประเทศจะทำการปรับโครงสร้าง หรือเปลี่ยนรัฐบาลบริหารประเทศ หรือเพิ่มงบประมาณ ลดภาษี ขยายสินเชื่อ หรือลงทุนภาครัฐมากเท่าใด พวกเขากลับยิ่งยากจนลง